เดี๋ยวในตอนนี้เรามาดูนะครับการทำถือว่าเป็นการทำ masking อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ใน layer เรียกว่า Group Layer วิธีการก็คือว่าโปรแกรม Photoshop จะไปเอาส่วนที่เป็น Layer Transparency ของ Layer ที่อยู่ด้านล่าง มาทำการเหมือนกับ มาใช้เป็น masking สำหรับ Layer ที่อยู่ด้านบน ยกตัวอย่างผมให้ดู2 Layer นี้ เรามี layer 1อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นรูปผู้หญิงคนนี้กับ layer ที่ 2 ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เป็นตัวหนังสือที่เขียนว่า Group Layer แบบนี้นะครับ ผมจะปิด layer อื่นที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดไปก่อน นะครับ มี layer นี้กับ layer นี้ซ้อนกันอยู่ ถ้าวางแบบนี้ layer รูปผู้หญิงก็จะซ้อนทับตัวหนังสือมองไม่เห็นถูกไหมครับ เราสามารถสั่งกรุ๊ปได้นะครับ โดย ใช้คำสั่งนะครับ image นะครับ แล้วก็layer นะครับ แล้วก็บอกว่า group with previous นะครับ undo นะครับ ปกติเราต้องสั่งที่ตัวบนไปกรุ๊ปกับตัวล่างนะครับ เพราะฉะนั้นสั่งใหม่ image นะครับ group with previous ก็จะพบว่า layer ของตัวข้างบนก็จะมากรุ๊ปกับ layer ข้างล่างนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดภาพเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มกรุ๊ปเข้าไปมากกว่า 1 ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่า ผมเอา layer บนนะครับไปครึ่งตัวหนังสือ ผมจะเอา layer ที่2เนี่ยไปกรุ๊ปด้วยก็ไปวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ผมอาจจะดึงนะครับ layer ที่ 2 ไปวางเลือกสีที่สวยงามแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นว่า layer นี้กับ layer นี้วางซ้อนทับกันอยู่ แล้วก็กรุ๊ปกับ layer นี้ทั้งคู่นะครับ ขอสั่ง step backward นะครับ กลับไป นะครับ มี keyboard shortcut ในการ group layer นะครับทำง่ายๆ โดยการกด alternate ค้าง แล้วเลื่อนเมาส์มาบริเวณตรงรอยต่อระหว่าง layer นะครับ คลิกปุ๊บก็จะกรุ๊ปเลย นะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องงงด้วยว่าจะเรียกตัวบนหรือเรียกตัวล่างนะครับ แล้วก็การยกเลิกกรุ๊ปก็คลิกลงไปทีหนึ่งนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเรากรุ๊ป ตัวหนังสือนะครับ อยู่บนรูปผู้หญิง เราก็สามารถกรุ๊ปได้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเหมือนกับไม่มีอะไร เป็นเพราะว่า layer 1ที่เป็นรูปผู้หญิงเนี่ย มี masking คือเต็ม นะครับ ก็คือว่าไม่มี mask นั่นเอง mask เป็นใสๆทั้งหมดนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าผมมี layer ใหม่นะครับ เป็นรูปผู้หญิงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรูปผู้หญิงที่ทำ die cut แล้วนะครับ รูปนี้นะครับ รูปผู้หญิงที่ทำ die cut แล้วก็ undo กันนะครับ แล้วก็เราจะเอาตัวหนังสือเนี่ยไปกรุ๊ปกับรูปนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ คราวนี้การกรุ๊ปแบบนี้ก็คือตัวหนังสือจะไปอยู่ภายใต้ layer นี้นะครับ ซึ่ง layer นี้ก็จะมี masking ของตัวเองอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ซึ่งเป็น layer mask ผมอาจจะขอกลับตัวหนังสือนะครับ เป็นแบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ สังเกตดูตัวหนังสือจะอยู่ข้างใน คราวนี้ยังมีอีกนะครับ กรณีที่สมมุติว่าเราจะใช้รูปภาพนะครับ ใส่ลงไปบนตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอา layer รูปภาพมาวางข้างบนนะครับ layer รูปภาพกับ layer รูปที่มี selection กด alternate เพื่อทำการกรุ๊ปก็จะกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะเอา selection ของ layer นี้นะครับ เพื่อมาทำ masking อีก layer หนึ่งนะครับ มีกี่ layer ถ้าเราจะสร้างกรุ๊ปซ้อนไปในนี้ เราก็สามารถ drag เข้าไปอยู่ข้างในนะครับ แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องสลับตำแหน่งไม่งั้นก็โดนบัง อย่างนี้ถูกกรุ๊ปสังเกตดูไหมครับ ตรงนี้ถูกตัดออกไปนะครับ ก็ยกเลิกกรุ๊ปก็กากบาทไปตรงนี้คลิกลงไปตรงนี้นะครับ ผมให้ดูอีกอันหนึ่ง ผมทำ layer นะครับที่เรียกว่ามีการ selection นะครับ ถ้าเรามาดู layer นี้ สังเกต layer นี้จะ transparency ไปด้วยบางส่วน เป็นเพราะว่าผมทำการสร้าง channel ที่เป็น alpha channel ที่เป็นลักษณะของรูปผู้หญิงคนนี้ ขึ้นมาซ้อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เกิดเอฟเฟกก็คือว่าแทนที่เป็นรูปผู้หญิงถูก die cut เปล่าๆไม่ใช่ แทนที่selection จะเป็นขาวดำแต่ selection ตรงนี้เป็น gray ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากรุ๊ป2 layer นี้เข้าไปก็จะเกิดผลแบบนี้จะมี background เป็นจะมีรูปภาพที่เป็นภาพข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีการทำ selection ด้วยก็หมายความว่าบางส่วนของภาพก็จะหายไปนะครับ ถูก selection นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น layer ที่มี selection อีกนะครับ แล้วก็มาใส่กรุ๊ปลงไปนะครับ ก็คำสั่งกรุ๊ปก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้กด alternate คลิกลงไประหว่าง layer จับ layer มาเรียงกันไว้ก่อนนะครับ อยากจะใช้ในรูปแบบไหน ก็สามารถใช้ได้นะครับ จะใช้เป็นตัวหนังสือมากรุ๊ปหรือว่าเป็น vector shape ก็มากรุ๊ปได้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำ Group Layer ซึ่งเป็นการทำ masking อีกลักษณะหนึ่งใน Photoshop